นี่น่าจะเป็นรางวัลแรกเลยนะครับ ที่ พวกเราทั้งสี่คนได้มารับรางวัลพร้อมกัน ก็เป็น moment ที่ตั้งตารอคอยนานมาก ๆ เลยนะครับ ก็ดีใจมากก็นึงเลยขอบคุณทาง Y Universe นะครับ ก็เป็นรางวัลที่ โอ้โห พวกเรากว่าจะได้ผลงานนี้มาแบบเต็มที่มาก ๆ เลย ก็ fulfill มากเลยครับ ต้องขอบคุณพี่ออฟครับ ก็ขอบคุณที่ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจกับโปรเจกต์นี้แบบมาก ๆ เลยกว่าจะแบบผ่านโปรเจกต์นี้มาได้ขอบคุณดูมันดิขอบคุณ ทีมงานทุกคน ขอบคุณพี่กรีนมาด้วยนะฮะ ก็ขอเสียงตบมือให้พี่กรีนด้วยฮะ มีน้องปังด้วยฮะ มีน้องแพทนะครับ แล้วก็รวมถึงพี่ๆนักแสดงทุกคนเลยครับ ที่เราไม่ได้เอ่ยถึงนะครับ ก็
ครับผมทั้งหมดก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วก็ขอฝากซีรีส์เรื่องทำนายทัพด้วยนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับซีทเวนันนะครับ ก็ Y Universe นะครับที่ให้โอกาสพวกเราได้มาที่นี่ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับ ที่ให้การ support ซีรีส์ทำนายทายทัพนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทางผู้ใหญ่นะครับ พี่ถาพี่ออฟพี่จ๋าพี่เอนะครับ แล้วก็พี่ๆทีมงาน Y Maker ทุกๆคน แล้วก็ทีมงาน GMM TV ทุกๆแผนกเลยที่ตั้งใจทำงานนี้อย่างเต็มที่ แล้วก็ส่งความสุขแล้วก็ส่งต่อรอยยิ้มให้กับแฟนๆที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณทางแฟนนิยายนะครับซีรีส์ทำแฟนนิยายทำนายทายทัพที่ติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วย แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้แฟนๆเพิ่มมา ก็จะพยายามพัฒนาแล้วก็ สร้างสรรค์ศิลปะการแสดงให้พัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับขอบคุณ